สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าเด้อจ้าพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆจ้าพี่น้อง แม่
สบายดีพี่น้อง
ตอนเช้ามื้อนี้ก็พากันงมอยู่เรือนครัวเด้อพี่น้อง พากันล้างถ้วยสองสามกระซาม เมื่อคืนนี้วันเกิดเอื้อยนกวันเกิดน้าสาวพี่น้องแล้วก็พากันมาจัดอยู่ในห้าง
นี่พากันล่างถ้วยกับลูกสาว
จน2-3 โมงได้นอนเมื่อคืนนี้
แล้วก็ มีแขกแน่มากินเนาะ
แม่น
กะหลายพี่น้องเอ้ย
ก็น้องคอนก็บ่ได้ถ่ายคลิปไปหลายมื้อเพราะว่าหากะเซาไข้แล้วก็ยุ่งๆแหน่
อึกกระทึกอยู่วันนี้ก็ ถ้วยบวงอึกกระทึกหนึ่งดอกก็พากันถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ล้างถ้วยพี่น้อง ก็เฮ็ดปิ้งเป็ดตาเป็ดนั่นแหละปิ้งหมูขาย จักโมงแล้วคืนนี้จุเพิ่น
เมื่อคืนนี้เมื่อเพิ่นเมื่อหาประมาณ1 โมงปลายพี่น้องแล้วก็เพื่อนน้องคอนกับอีแม่สิเมียนร้านแล้วก็พอดี2-3
แม่น
โมงแล้ว
นอนดึกขนาดคืนนี้พี่น้อง
เกือบแจ้ง เบิ่งหน้าก็บวมๆแหน่ช่วงนี้
ถือว่าได้ขายดีอยู่ ขายดีขนาดคืนนี้เนาะ
ล้างซอยกันกับอีแม่พี่น้องเด้อ
คนละซ้ำพี่น้อง
ถ้วยล้าง <laughs> ขายดีโพด
กะ ก็ได้ขายดีอยู่พี่น้องเอ้ย กะได้ประมาณก็เป็น2 ล้านก็หมด2 ล้านพอได้
เมื่อคืนนี้อะไร
ก็
สองโต๊ะพี่น้องสองสามโต๊ะพู้นแหละเมื่อคืนนี้แขกเข้าหา
หมดแล้วโต๊ะสามโต๊ะสี่โต๊ะอันนั้นมาเรียนกะตั้งบ่พอ
ฮอดบ่พอกัน
ได้ไปยืมตั้งน้ำเจเฮืองอีก
ไปยืมตังอัน
คนหลายเกิน
ข้างบ้านพี่น้อง
มีมาแต่ทางบ้านอัน ใส่ทางลำถ้วยมันยังก็มากินเต็มอยู่ในคืนนี้
แม่น
ผัดหลานมาจัดงานวันเกิดอีกหมู่หลานอีกก็เต็ม
พอได้ขายพี่น้องแต่ละมื้อ
เป็น ไม่นี่กูมือกะ โซสีมีแห้งนั่นละดีใจและพอได้ขายอยู่ กะ สองสามมื้อก็มีพี่น้องสองสามมื้อเต็ม ปิ้งเป็ดแล้วก็ปิ้งหูหมูแล้วก็หมูเด้ พอได้ขายเบียร์ก็หมดจากลังคืนนี้
คืนนี้แม่นหาล่างบ่แม่
หกลังหกลังปลาย
หกล่างพู้นพี่น้อง
กับบริสุทธิ์ของเขาดอกพี่น้องก็เจ้ากินเอง เฮามีแต่พาไปเสิร์ฟ
มีแต่เวลาเพิ่นอยากได้หยังแล้วก็เสิร์ฟให้เพิ่น
ตำอึกทึกเบิดเลยตำ เบิดตู้ แม่ตื่นสวยยังบ่ได้ไปตลาด วันนี้สิเปิดห้านสวยแน่ได้พี่น้องเอ้ย บ่ผูกกระถึกสองสามสามจอกหันแล้วไปแล้ว จะพวกจอกกันแล้วแล้วพุ่นเด้
งานจะถวย
ยายเต็ม
บ่ไหวบ่ไหว
โอ้ยคือกันบ่ อ้าวมื้อแรกมีอีกเด้ จะเกิดโมงอีกแล้วเนาะ บางมื้อก็มีบางมื้อก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ต้องไปอดแล้ว ได้ขายดีดีใจแล้วแม่นะ ข้าวน้ำยังบ่ได้กินยังบ่ได้นึ่งข้าวอีกเอา แล้วสั่งมีข้าวปั่นบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
สั่งมาได้พี่น้อง
สั่งมีกะทิมากิน
สั่งมีกะทิมากินแล้ว เอาตื่นมายังบ่ได้เฮ็ดหยังเอาถ้วยไปก่อนล้างถ้วยล้างบวงก่อน ถ้วยจาน จานน้อยจานใหญ่ก็ถึกอยู่ ทำเอาบุญพี่น้องเอ้ยคืนนี้อู้ จักจังได้ แม่ผู้ใดเงินนี่ก็จะใครเอายังเอายัง ต้องได้นับอันนั้นเอา นับกระทงนับ ขวด แต่ก็ใครแน่ก็มีแต่ผู้ใหญ่กินเนาะ แล้วก็ โอ้พี่น้องเอ้ย น้องคอนถือเลขอีกแล้วมื้อนี้ ถือเลขล่างถ้วยแล้ว เมื่อคืนนี้ข่อยก็ขายเลขนำได้จากได้เท่าไหร่ ขายเลขเล่าได้คืนนี้ได้เท่าไหร่ล่ะ
ได้700,000ปลาย
อ๋อได้700,000 บาทพวก
เกือบ6 ล้าน
เกือบฮอดล้านคนขายเลขเมื่อคืนนี้ก็เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ล่ะ
20,000
เซ็นต์ซาว
100,000ก็20,000
เพราะว่าเจ้าไรเต็มเนี่ยเนาะ1,000กับ80 2,000ก็เท่าไหร่เลย เลขสามโตกะ500,000บ่ละจะไหลบ่ แม่ก็ซื้อพี่น้องเอ้ยงวดละเท่าไหร่ซื้อซอย ขายดีเลขก็พวกมากินนั่นแหละซุมเพิ่นซื้อซอยน้อง ซื้อเลขซอยหูละซาวหูละ ห้าหูละ10
ไม่ หน้าที่เขาก็บ่ได้ขี้ต้มมาขี้ต้ม
บ่มีเป็ด
บ่ได้เป็ดเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังบาดนี้ ตลาดก็บ่ได้ไปเช้านี้ ตื่นสวย
ทางก็
ทางยากบ่
ที่มัน ฮะ
ไปดี ไป
ทางขี้ต้ม ไปบ่ได้จักไปบ่ได้มันมืด
พอมาไปเอาเป็ดเนาะ
สบายดีกล้องแม่
สบายดีพี่น้อง ไปหาเลาะซื้อเป็ดก็บ่มี เบิด
เออเฮ็ดได้สิได้เนาะบาดนี้เนาะ พ่อเอากระถุงมาแน่เด้
ปิ้งย่างขายบัดนี้
ปิ้งข่อยแล้วมื้อแลง แล้วบ่ได้เป็ดได้อันนั้นเลยเอาไปใส่เด้บาดนี้ ก็คงนี่แหละ หายากเนาะ
ก็บ่ยากแต่หลายแต่มันบ่พอคน
คนบ่อยู่
แถวพนักงานนี่หลาย
แถวใด
พนักงานนะ มันบ่เห็นคน เห็นยางตามเดินยาบๆเป็ดบ่
เออจะไปมาเลย
เออ
ยากยากอยู่ได้นะเออย่างตอนแรง
บ่เห็นคน เขาไปกล้า
มันบ่มีได้เบิ่งแล้วบ่เนาะ
เบิ่งแล้ว
บ่มีบ่
หลาย
มันบ่มีได้
มันโล40
โล40 35ก็บ่ได้บ่
จักละเจ้าไปเว้า
เออให้ผู้มาบ่อยู่เฮือน
เออ
เออคนสิไปหาเอง โลหนึ่ง30 40 ก็พี่เล็กว่าดอก
ก็ คอย คนบ่มักต่อเลย
บ่ได้จักโตเลยเนาะแม่จะเข้าในบ่ได้เนาะ
นะ
เข้าคนตามได้ไปเบิ่งในเฮือนอันนั้น
เขาตัดมันเขาบ่ได้ทางคนตัดมัน
แม่น
ทางมันเละเบิด
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปแล้ว
ไปแล้วเลย
แล้วแล้วล้างถ้วย พอดี
ถ้วยแล้วมีแต่เสียอนามัยแล้วบัดนี้
สองสามกับสามน้อย
พ่อไปเบิ่งเป็ดก็บ่ได้ซ้ำเนาะ
มื้อแลงบ่ฮู้สิปิ้งหยังพี่น้องบ่ได้เป็ดมื้อนี้
ขาย ขายยังมื้อแลง
ขายเฮามื้อแลง
ขายน้องคอนขายลูกสาวหล่าแลมื้อแลงมีจานละ25,000เนาะชุดหนึ่ง ล้างแต่เช้าหาก็แล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ล้างถ้วยแล้วแล้วก็จักหน่อยก็สิพากันออกไปเปิดร้านช่วยๆเพิ่นจึงเปิดเนาะแม่เนาะ
กะ เออ ก็บ่ได้เมื่อยเนาะล่ะ
ชินแล้ว
บ่เมื่อยดอกพี่น้องเอ้ยได้ขายดีก็แฮ่งดีแล้วได้เงิน บ่ได้ขายหั้นเมื่อยใจ
ชินกับการนอนดึกแล้วมื้อนี้
พากันลากกับน้องคอนเดี๋ยว
เพื่อน เพื่อเทิบแต่ไม่
ฮะ
บ่พอคนเทิบ
สดใส่เฮ้ย
เฮ็ดหน้าโคกใกล้กันนะ
เออคือบ่เอิ้นหาเรา
บ่เห็น เพื่อนเอ็ดก็ไม่
แล้วเวียกเด้อพี่น้อง พากันนั่งพักผ่อนบัดนี้
ยังพากันนั่งเฮ็ดตาลอยฟ้าอยู่พี่น้อง <laughs> บ่ได้ล้างหน้าล้างตาจักคน นี่พักอยู่มาละ
จักหน่อยก็สิพากันอาบน้ำแล้วก็ออกไปเปิดร้านเลยพี่น้อง
เปิดห้านต่อเลยพี่น้อง นี่
ตอนเช้านี้ก็ขายตำขายหยังไปก่อนตอนแลงๆเราก็จึงแบบ
ขายตำขายหยังก็พอได้ขาย
ปิ้งหยังขายนะพี่น้อง
เพราะว่าสิได้ตำเองนะช่วงนี้ก็เนาะ สามีเพิ่นก็เมื่อเฮือนแหละ
แม่น
เมื่อเฮ็ดเฮือนเพิ่นอยากให้มันแล้ววะ <laughs> เมื่อนอนอยู่เฮือนพ่อเฮือนแม่เลย ก็เลยแม่ก็ขายปะบ่อยากปะพี่น้องคนมาถามตำก็หลายอยู่แม่ก็เลยขายไปนำ
คิดฮอดน้องอนนท์ <laughs> อ้าวพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากช่องน้องคอนสวรรค์ในเด้อจ้าพี่น้อง
ฝากช่องลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อขอขอบใจเด้อที่มาติดตามรับชมขอบใจหลายๆ
ขอบใจหลายพี่น้องลาไปก่อนสบายด
ลาพ้อกันใหม่เด้อ
ี